เกียร์ออโต้ Smoother นี่รูปร่างภายในเหมือนกันเลยนะฮะออโต้ Smoother กับเกียร์ธรรมดาก็ต่างกันตรงที่ระบบเกียร์ ราคาค่าตัวเขาต่างกับรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ รถเดิมๆจะมาแบบนี้นะครับมาเป็นหัวเก๋งแชสซีแบบนี้ ก็ใช้เวลาต่อตู้พร้อมจดทะเบียนอีกประมาณ ยี่สิบห้า วันก็เสร็จให้ลูกค้าเลย สวัสดีครับผมเซลนพอีซูซุ รถบรรทุกสี่ล้อคันนี้นะครับ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ เกียร์ Smoother นะครับเสร็จพร้อมส่งมอบลูกค้าอีกคันหนึ่งคันนี้ติดตั้งตัวตู้เป็นตู้ทึบนะฮะก็ปริมาตรของตู้คันนี้นะครับก็ประมาณสิบคิวนะครับเดี๋ยวผมมีส่งมอบอีกคันหนึ่งเป็น Smoother สี่ล้อเกียร์ออโต้เหมือนกันอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมส่งมอบวันวันอาทิตย์นี้นะครับตัวนั้นอาจจะเป็นตู้ขนาดสิบสองคิวก็ทั้งสองคันนี้จะเป็นรถบรรทุกสี่ล้อ เอ็น แอล อาร์ หนึ่งสามศูนย์ เกียร์ออโต้ Smoother ทั้งสองคันเลยซึ่งในช่วงนี้ ได้รับความนิยมจากลูกค้าอย่างสูงเลยนะครับสำหรับรถบรรทุกสี่ล้อจัมโบ้ของ ISUZU เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูตัวสเปคของรถคันนี้นะครับคันที่ผมจะส่งมอบ ช่วงขั้นต้นตัวตู้สิบคิวคันนี้ก่อนนะครับว่าสเปคตัวตู้สิบคิวเนี่ยมีความสูงความกว้างเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปเจาะสเปคเบื้องต้นก่อนที่จะส่งมอบรถคันนี้กันนะครับผม รถบรรทุกประเภทนี้ต้องจดทะเบียนให้เสร็จเรียบร้อยนะครับก่อนการส่งมอบ จดทะเบียนป้ายเขียวให้ลูกค้าเสร็จแล้ว นี่ก็จะอยู่ในช่วงเวลาประมาณยี่สิบห้าวันระหว่างที่ต่อเติมตัวถังเพราะว่ารถเดิมๆจะมาแบบนี้นะครับมาเป็นหัวเก๋งแชสซีแบบนี้ ก็ใช้เวลาต่อตู้พร้อมจดทะเบียนอีกประมาณยี่สิบห้าวันก็เสร็จให้ลูกค้าเลย สังเกตง่ายๆถ้าเป็นรุ่น Smoother หรือว่าเกียร์ออโต้นี่ สัญลักษณ์ทางด้านหน้าตัวนี้ ส่วนอื่นๆภายนอกก็เหมือนกันเลยไฟหน้า พวกไฟ daylight ต่างๆมีเหมือนกันเลยขนาดตู้ตู้ตัวนี้ประมาณสิบคิวนะครับ ความสูงของตู้ก็สองเมตรถ้วน กว้างเมตรเก้าห้านะครับกว้างภายนอก สูงนอกก็คือสองเมตรถ้วนความยาว สามเมตรยี่สิบคันนี้ ปริมาตรความจุก็ตกประมาณสิบคิว คันนี้ช่วงล่างเดิมแหนบเดิมล้อเดิมนะครับสเปคเดิมๆแบบนี้ก็บรรทุกก็ได้ประมาณสองตันถึงสองตันครึ่งนะครับเฉพาะสินค้า แต่ว่าน้ำหนักรถรวมบรรทุกก็ได้ถึง สี่จุดห้า ตัน เฉพาะสินค้าก็ประมาณสองตันถึงสองตันครึ่ง คันนี้ตู้เปิดท้ายสองบาน ตู้เราก็มีหลายแบบนะครับเปิดท้ายสองบานเปิดข้างสามบานสี่บานหกบานมีหมดเลยแล้วแต่ลูกค้าเลือก นี่บรรทุกได้ถึงอกถึงใจเลยแล้วก็ที่สำคัญขับขี่แบบง่ายๆสบายๆด้วย เป็นเกียร์ออโต้ Smoother ใช้งานสะดวกสะดวกเลย ผู้ประกอบการจะขับจะขับเองก็ขับได้เลย หรือว่าจะซื้อให้คนขับ ช่วยให้เขาขับได้สะดวกสะดวกก็ซื้อสมูทเตอร์เกียร์ออโต้ไปการจราจรติดๆก็ ขับได้ง่ายๆเลย เกียร์ออโต้สมูทเตอร์ เนี่ยรูปร่างภายในเหมือนกันเลยนะฮะออโต้สมูทเตอร์กับเกียร์ธรรมดาก็ต่างกันตรงที่ระบบเกียร์ราคาค่าตัวเขาต่างกับรุ่นที่เป็นเกียร์ธรรมดาอยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ ก็แลกกับความสะดวกสบายที่ใช้งาน ในการขับขี่ เกียร์ออโต้ขนาดหก speed นะครับมีฟังก์ชันขับขี่แบบเกียร์ธรรมดาให้ด้วย ออปชั่นอย่างอื่นก็เหมือนเกียร์ธรรมดาเลยถุงลมนิรภัย กระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกมีครบเลย นี่ ก็การต่อตัวถังนะครับก็อยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับลูกค้าจะเลือกต่อเป็นแบบคอกก็ได้จะต่อเป็นแบบไหนก็แจ้งความจำนงกันมาได้เลย เรามีบริการต่อให้ครบเสร็จสรรพเรียบร้อยจบทีเดียวจากโชว์รูมเลยเพราะว่าเรารถเป็นรถใหม่ป้ายแดงเสร็จพร้อมใช้งานใช้เวลารอก็ประมาณยี่สิบห้าวัน ทั้งต่อตู้ต่อคอกนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ตัว สมูทเตอร์เกียร์ออโต้ของรถบรรทุกสี่ล้อ ISUZU ของเรา เดี๋ยวส่งมอบคันนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศกันให้รับชมกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับผม